ไปไหน ไปไหนนี่ ฮะ
ไม่รู้
มาใคร มาใครนี่
วันนี้รับบทเป็นหมอฟัน
อ๋อเป็นหมอฟันรับบทเป็นหมอฟัน
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยอ่ะ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
รับบทเป็นหมอฟัน
ฟันดัก
ฟันหน้ามึงไงสัส
ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะคะ
สรุปว่าเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
IKEA
เหี้ย
ถึงแล้วจ้า แล้วก็เสียค่านี่ประมาณ150
เสียเลยเหรอ
ยัง
เสียเลยเหรอ
จอดรถฟรี8 ชั่วโมง
อ้าวกูจอดนอนเดี๋ยวทั้งนั้นอ่ะ
ถ้าจะมาเซ็นทรัลน่ะก็มาจอดรถนี่ก็ได้นะ
อ๋อเราจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวไงใช่ไหม
จอดรถที่นี่ก่อน
เราก็จอดรถนี่แล้วฟรีไงเพราะเซ็นทรัลมันจอดได้ชั่วโมงเดียวใช่ไหมล่ะ
จอด8 ชั่วโมง
เออนี่ก็จอดยาวๆไป
แล้วก็จอดนี่ก่อน
จอดนี่แล้วเราก็ค่อย
ไปเซ็นทรัล
นั่งไปเซ็นทรัล จบ ไม่เสียตังค่ารถด้วย
ใช่ ก็8 ชั่วโมง ใครจะโง่ไปจอด
เหี้ยจอดกันหมดอ่ะคือมึงเคยรีบเก็บบัตรกูเถอะวะมึงรีบให้บัตรกูแท้
นอนดีเลย
กว่าจะได้จอดรถไอสัตว์หมดไปชั่วโมงหนึ่งไอ้เหี้ย ใครที่หารถที่ IKEA แบบช็อปเสร็จแล้วหารถไม่เจอกันนะทิ้ง
ออกใหม่
เออซื้อใหม่ไปดิ รอเหี้ยอะไรล่ะ อ่ะเลือกเอาอ่ะไว้มึงเลือกเลยนะ ไว้มึงเลือกเลยกวาง มึงเอาตรงไหนไว้มึงเลือกเลยเนี่ย เปิดท้ายรถเอาเต็นท์มากางเนาะ ตั้งแคมป์ได้เลยนะเนี่ย เหี้ย ไงล่ะมึง พอใจมึงหรือยัง มีให้จอดขนาดนี้พอใจมึงหรือยัง เหี้ยเมื่อกี้ยังแบบ ว่างๆแบบอยู่เลยอ่ะ เหี้ยมาถึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเออ ทำไมอันนั้นใช้ไม่ได้
อันนั้นมันเป็นแบบว่า
อ๋อเราก็เป็นของ
เราเป็นสิ่งของ
เออ
เอาถึงแล้วเหรอ
ลิฟต์เขาไวมากเลยนะ เขาสรุปเข้าไหนวะเนี่ย เข้าไหนอ่ะ
สองคนนี้ต้องจอดไง
ไอ้เหี้ยนี่ก็มันเดินนำเราอีกแล้วไอ้สัสเออเดินเดินเห็นเขาเดินแล้วเขาเดินเป็นรถไอ้เหี้ยสรุป
โอ้วาง บ้ารถเริ่มจอดหน้าเราเมื่อกี้
ไม่หมายถึง
อ๋อรถไปนู่น
อ๋อเดินอันนี้ ก็เล็งๆเหมือนเราเนี่ยนี่นะ ทำเป็น
ไงกูมาจอดตรงนี้ไงแล้วก็เดิน
เชิงคือไอสัตว์ อ๋อมาจอดร้านเนี่ยนะ คุณนั่งรอปะล่ะ
ชอบลื่น
ชอบลื่นหรือชอบเสือก
มึงอะเหรอ
เออ รองเท้าดิ ยังไม่เสร็จง่าย
รับสมัครคนผูกเชือกรองเท้า
เงินเดือนเท่าไหร่ ตามความสามารถ
กินไม่ทันว่ะ ไป Let's go
ถุงเหลืองนี่คือเขาแจกฟรีเหรอ
โอ้ลืมเอาถุงมาว่า ไม่เขาขาย
ไม่ เหรอ
อ๋อก็จะมีแบบว่าที่ไว้ใส่ของด้วยแล้วก็ขายก็มี แล้วก็ถือถุงอ่ะ
แล้วเราพับใส่กระเป๋าไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวกูซื้อให้เดี๋ยวกูซื้อให้ก็ได้มึงมันมีขายอยู่อันนั้นไม่กี่บาท79
เขาไม่รู้หรอไอ้เหี้ย <laughs>
บาท
เนี่ย
บ้านใครบ้านมันเลยเนาะ ดี
อันเดียว
อันเดียวก็เพียงพอเลยเนี่ย
เนี่ยแพ็คเดียวก็พอเลยเนี่ยจานกับเนี่ย ถ้าตรงสเต็กคือได้หมดเลย
ไว้เฉพาะแบบว่าไปแคมป์อย่างเดียว
นี่
อันเท่าไหร่
น่ารักที่หายเลย
59 บาท
59 บาท
แม่มึงไปหลงกับ59 บาทเนี่ยแหละ มึงต้องเจออีก59 บาทอีกประมาณ300กว่าอย่าง
เฮ้ยแต่มันน่ารักมากเลยนะ
ตั้งหก อืม
จัดไหมล่ะ
คนละชุดใช่ไหม
อืม
996 ชิ้นเออ110 บาทเออเนาะ แล้วพอเวลาถึงวันไปก็ไม่ได้เอาไปเนาะแล้วก็ไปซื้อใหม่
ใช่ แดกโจ๊ะอยู่บ้านสรุปไอ้เหี้ยไม่ได้เอาไปไหนหรอก
อุ้ยน่ารักต้อง
นี่มีแก้วด้วย
อุ้ยนี่
คาร์ลอส นี่น่ารักมากเลย ก็เอาใส่หมูย่างเสร็จ
อันนี้ถุงยืมนี่คือยืมกลับไปใช้ที่บ้านได้ไหม
happy
ไม่ได้เลย
มึงเดินมาปุ๊บกูก็โดนเลยโดนตกไปแล้วหนึ่ง
นี่ขนาดเพิ่งเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
นุ่มมากเลยมึงพอหยิบมาใช่ไหมมันก็ค่อยๆยวบอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ยมันแบบมันค่อยๆยั่วไปเออมันค่อยๆยั่วลงไปอ่ะ
ดีว่ะ มึง
เท่าไหร่อ่ะ
599
599 59 บาทไม่มีจริงไอสัตว์กูบอกมึงแล้วมีแค่ข้างหน้าเฮ้ยเฮียนี่มันเหมาะกับกูมากเลยนะ
99
เฮียนี่มันเหมาะกับกูมากเลยอ่ะ มันเหมาะกับกูมากมันเป็นสีที่เกิดมาเพื่อกูเลยอ่ะ
0% 3,000จริงๆ
เออเองนะพ่อ กูบอกไว้เลยนะใครจะมา IKEA หนีไปเฮีย
แล้วถ้าเราอยากเจออะไรที่เราชอบเราหยิบเลยนะเพราะเราอาจจะไม่เจอมันอีก
เราจะไม่เดินกันมาหามันอีกแล้ว
ใช่9 บาท
คือถ้าคิดว่า
โอ้โหใช้แบบโคตรทนอ่ะ
คือถ้านับ1 2 3 แล้วชอบยังชอบมันอยู่ก็เอาเลย
เอาไปดีกว่า
มันแยกร่างแล้วเอาไปเลย
หยิบเลย
อืม
เข้ามาก่อนดิเพื่อน
ไม่เดี๋ยวกูจะรีบไปต่อ
เหนื่อยไหมแค่ใบไม้ปลอมในห้องยังไม่พออีกเหรอ
พอเสร็จเราก็ต้องมาถ่ายรูปตรงมุมมหาชนด้วยนะตอนก่อนกลับ
มุมไหนวะ
มุมมหาชนที่เขาชอบไปถ่ายกันไง
มุมสตู
อ๋อ
โกดัง
แพ้อะไรแบบนี้มากเลย แต่ไม่รู้จะซื้อไปใส่อะไรอ่ะ อ๋อเขาก็จะมีบอกว่านี่ตอนนี้เราอยู่โซนประมาณไหนนะ ห้องนั่งเล่นใช่ไหม
นั่งเล่นนะนั่งเล่นไหมล่ะ
เราอะ ไม่ดิ โชว์รูม
มันก็ต้องบอกนี่คุณอยู่ที่นี่ยังไงเฮีย
ห้อง
ถ่ายแคมป์นะ
โอ้โห น่าจะจูบกันอยู่แล้วมึง
แดกอะไรได้อะ แดกอะไรได้มั่งอะ
วางโจ๊กจานหนึ่งก็คือเต็มแล้วอะ ไม่ได้ข้าวเรายิ่งใหญ่ แดกกันทีใน10 อย่าง ถ้านั่งคนเดียว
นี่นั่งคนนี้คือนั่งคนเดียวเลยเพราะว่ากูก็นั่งอยู่คนเดียวเนี่ย มึงเห็นใครนั่งอยู่ด้วยไหมล่ะ เล็กไปไหมเฮียนั่งคนเดียว
นี่นั่งคนเดียว
นี่นั่งคนเดียว
เออถ้าเพื่อนมาคนนึงล่ะ
ก็นั่งอย่างนี้แหละไอสัตว์จะนั่งอะไรเยอะแยะแล้วมาแค่คนเดียวอ่ะ มึงมาให้คนเดียวมึงจะมานั่งอะไรเยอะแยะอะไร ตอนนี้เดินทางเข้าสู่ห้องครัวนะ
อืม
โซนครัวนะ เอาอะไรไปเพิ่มครัวมาล่ะตอนนี้ยังมีที่ว่างอยู่นิดนึง
ใช่
เขียงเลย
อันนี้มันสวยตอนที่มันยังใหม่นี่แหละ
ใช่
ใช้ไปแม่งเป็นร้อย
พอมันเริ่ม ไปหั่นตับหั่นหมูเท่านั้นแหละมึงเออ
โคตรทุเรศ
ว้าแดงแจ๋เดี๋ยว เอาเข้ามาก่อนเลย เข้ามาห้องก่อน กินอะไรกันมายังไง
ตื่นมาก็นั่งกินเลยนะ
เนี่ยลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสัตว์มึงดูดิ
นี่ เดี๋ยวเพื่อน
ทีเดียวเพื่อนต้องเข้าเดี๋ยวเฮียทั้งนั้นอ่ะ
มึงมีอะไร
กูให้ทายอ่ะ
เออ
ใส่อะไรได้ดีกว่าไอ้เฮียแค่เนี้ยเนี่ยกูอยากมีครัวอย่างนี้จังเลยวะ
เอาทั้งวัน
ดูเหมือนอยากทำอาหารขึ้นมาเลยนะ
คือจะทำทั้งวันนะไอ้เฮีย โอ้ยฟองน้ำกูกล้าใช้ตายอะไรเฮียแบบเนี้ย เหมือนมึงถูกออกแบบมาให้ไว้โชว์ไอ้สัส
อะไร
ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิด มึงว่าเราจะโดนไว้เท่าไหร่
ไม่อยากจะคิดเลย
ต่ำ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 ตีต่ำต่ำนะ
2,000
ต่ำต่ำต้องมี จำไว้นะสัตว์ใครมาเนี่ยต่ำต่ำต้องมีประมาณนี้ นี่คือเรียกว่าต่ำต่ำแล้วนะ
ต่ำๆก็คือแบบถ้าไม่ได้อะไรเลย
ต่ำต่ำนี่คือแบบก็แก๊กแก๊กนู่นนี่นั่นค่าน้ำมันอะไรเงี้ย มีแน่นอน 2,000
แต่ถ้าใครอยากจะซื้อของเข้าบ้านก็เป็นหมื่น
แล้วไม่ซื้อเข้าบ้านเอาไปไว้ไหนล่ะไอสัตว์
ไม่หมายถึงว่าตั้งใจที่จะแบบเหมือนแบบเออจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่งบ้านเปลี่ยนบ้านปลูกเป็นอะไรอย่างงี้
ไปต่อ
มึงต้องมีของที่จะใส่ก่อนแล้วค่อยจะเลือกมันไม่ใช่ว่ามึงมาเลือกปุ๊บเอ๊ะเอาไปใส่อะไรดีวะไม่ใช่อย่างนี้ไอสัตว์พอช่วงนี้เราอยู่ในโซนที่แบบว่าพื้นที่จำกัด
อืม
แบบพื้นที่มีแค่นี้แล้วก็อยากจะบิวให้แบบ
เหมาะกับห้องเรานี่แหละ
เนี่ยโซนห้องเล็กๆ เนี่ยชอบห้องไหนก็ถ่าย reference ไว้ เหมือนเรามาดู interior เขาตกแต่งให้
อืม
กูชอบห้องข้างหน้านี่มากเลย เนี่ยห้องเนี้ยต้องเข้า แต่พื้นที่ห้องพอดีเลยนะมึง
อืมจริง
เนี่ย
ใช้พื้นที่ได้ดี
แค่แบบแค่นี้พอเลยอ่ะ
นี่ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่นะ
เออ พอๆกับห้องมึงเลยนะเว้ยเนี่ย
ห้องกูมันทำอะไรไม่ได้
เนี่ยแบบพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ถ้ามันเป็นห้องเปล่าอ่ะกูซื้อเลยเพราะมันเป็นของกู
เออใช่ชุดเนี้ย
เอากลับบ้านได้
แบบ เมเนจดีมาก
เอออันนี้สวย
พื้นที่แบบดีมาก
ลองส่อง โอ้ไม่หรอกเออแล้วนี่ห้องน้ำ
ไม่หรอกกูผอมอยู่แล้วด้วยแหละมันก็เลยดูแบบนี้
หึ อี
แค่ไฟติดปั๊บปั๊บปั๊บ
มาทางนี้ดิ
เจ็ดแค่
วันนี้จะใส่แว่นอันไหนดีนะอย่างนี้
ในฝันเลยนะ
หยิบไม่ได้ ห้ามเอาไปจ้ะเก๋เนาะแล้วทำนู่นทำนี่ให้ดูว่าแบบกล่องนี้ไว้ใส่ตรงนี้ตรงนี้
น่าใช้อย่างงู้นอย่างนี้เอาไปมึงไม่ต้องไปแบบดีไซน์อะไรเองนะเขาดีไซน์ให้แล้วเรียบร้อย
เออดูดิ ดูฉันเลย
เออ
ดีว่ะ
ตู้นู้นใส่แล้วตู้นู้นเก็บอะไรอ่ะ ตู้บานเดียวเนี่ยบานเดียวเนี่ยเออ
ของจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บ
หุยมันก็ยังแบบ หมกเข้าไปข้างในนั้นได้อีก
อืม
แม่
ดี
ใช้ได้ เอาแล้วบานนี้อ่ะ
อันนี้ดีว่ะ
แล้วบานนี้อ่ะ บานนี้ต้องมีวิธีดิ มึงหาวิธีบานนี้ดิ อ๋อไอ้กวางบานนี้มันเปิดอย่างนี้อีควาย นี่ เปิดอย่างนี้
เออ
เปิดปุ๊บใช่ไหมไอ้ที่มันง้างได้ขนาดนี้ แล้วมึงเปิดอันนี้ได้อีก
เออ
แล้วพับได้เลย
ดี
เฮียแบบใช้พื้นที่แบบคุ้มสัสๆอ่ะแต่ดูราคาตู้เสื้อผ้ายัง
40,000 กว่าบาท
46,000ดีไหมล่ะ
แต่ว่ามันสวยนะ
เอาไม้ออกก่อน โอ้โหนี่ก็ชอบ
ปุ๊บหูหลุดซะเฮีย
ออกแมสออกโคตรสบาย
อยากเอาออก
เนี่ยไปหาซื้ออะไรกินเดี๋ยวสัตว์ถือของกินเดี๋ย
ม่านอะเป็นเลย
เป็นทางออกที่ดีเนาะ
ใช่เป็นทางออกที่ดีที่สุดละ ถ้าเวลารู้สึกอึดอัดกับแมสอะ
แตกยังวะ
<laughs> นี่ไงช้อนจอมช้อนซ้ำ
ช้อน ก็ต้องร้อน
ใส่ข้าวสารก็ได้แล้วแต่มึงอ่ะ
ย่อมมาตอนนั้นโดนอันนี้ไปตั้งเยอะ
มันต้องใช้เนาะไอ้เหี้ยเนาะ
จริง จริงแมวแมว กระทะโคตรหนักเลย
หนักคือก็ของมันดีเพราะจริงๆแล้วกระทะเขาควรจะใช้หนักเว้ยเพราะว่าเวลาตั้งไว้บนเตาอ่ะมันควรจะมีน้ำหนักของมันเด็กเด็กปัดจะได้ไม่ตก จริงๆเขามันต้องดีไซน์มาให้มันหนักอยู่แล้วฝรั่งอ่ะ
กระทะจีน
อืมไว้ผัดไว้อะไร
ไว้ผัดที่แบบกระทะที่แบบ ของต้มข้าวก็โอนะ
อืม
อันนี้เป็นทรงแบบนี้ ทรงแบบลึกๆเหมือนของหนูอ่ะอันเนี้ย
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อย
ไหนคีบตา
ครัวครัวไอ้เกียนี่ เออแก้วนี้กินเหล้าอร่อยแน่แน่แน่ ลิลลี่เพลพี่หน่อยเนาะ
อืมเนาะอันนี้เหมาะเลย ใส่แข็งก่อน มันเท่าไหร่
79
ใบหนึ่งอะเหรอ
น่าใช่
อันละ 49 บาท
นี่แต่คนมี
ได้กี่อัน อุ้ยหมดนี่เหรอ49 บ้าอันเดียว
บ้าไอสัตว์ เบอร์เกินอะไรเฮีย นี่ก็ดีนะ กินน้ำส้มยามเช้า
เออน้ำส้มน้ำส้มบ้านหนูเนาะ
เออน้ำส้มนมอะไรเงี้ย
ส้ม
ยามเช้า
สดชื่น
เออกลาง โหลยาดองเลย
เออ เหยือกเหรอ
โหลยาดองเลย
เออใช่ใช่ที่นัทบอกว่าที่ซื้อโหลแก้วไปดอง
เออบวยบวยนี่เลยนี่เลยนี่เลยใส่เลยจบ
เหล้าบ๊วย ไม่ได้ให้ตังค์มา ไปไม่ต้องอะไรเสร็จละ
เอ๊ะ เมื่อกี้กูเหมือนกูเจอทางออกแล้วนะทำไมกูวนกลับมาใหม่ไวะไอ้เหี้ย
ยัง ไม่เจอง่ายๆหรอก
เมื่อกี้กูเห็นฟิลล่าข้างนอกแล้วกูเห็นร้านอาหารแล้วนะ
ทำไมฝรั่งเขาชอบทำตู้เป็นไม้กันอย่างนี้ พวกเครื่องครัว
ไม้มันทนกว่า แล้วไม้เก่าแล้วมันสวยกว่านะ หวาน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  ไปเลยครับ โอ้ โห นี่ก็ยัง move on จากตู้ชั้นไม่ได้ไอสัตว์
อันนี้มัน3,200
move on จากชั้นไม่ได้สักทีเฮียเพื่อนกู ยัง move on จากชั้นไม่ได้
3,200
เนี่ยมึงซ้ำสามแล้วมึงต้องจัดแล้วแหละ มึงซ้ำสามรอบแล้วเนี่ย ไอ้เฮียนี่ก็ขยันมีจังเลยนะไอสัตว์ขยันมีทุกที่เลย
กูก็เสือกเห็น
เออนี่ไงกระเป๋าที่มีล้อจัดดิ
ยังไงเนี่ย
วางกับพื้นเลย แล้วมึงก็เข้าไปข้างใน อ้าวไอ้สัตว์วางปุ๊บพับไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เนี่ยเออของไม่ใช่สิเหี้ย ของใส่ไปเออ
มา
หนูเอามาของใส่
นี่ลากข้างๆอันที่จะเอารถเข็นมาดีๆเนาะเรา
เออแล้วก็ลากไป อยากมีสไตล์อ่ะ
ไป
เออ
ลากเหมือนเลี้ยงลูกเลี้ยงหมาเลยไปไป
แล้วมึงจะรีบไปไหนล่ะไอ้เหี้ยโอ้ยปาดมาเชียว <laughs> สัตว์หวาน
ขอโทษค่ะ เหมือนเราเดินแบบว่าที่เดิมอ่ะมันเรามาที่เดิมเนาะ
ก็ที่เดิมเลย
ใช่เพราะตรงนู้นก็ที่เดิมเหมือนกัน
เหรอ
เออตรงนั้นก็เป็นกลุ่มที่เราเดินมาแล้วอ่ะ
อันแรกเลยใช่ไหมที่เราเข้าเหรอ
ใช่ วนไปไหน
นี่ดูแผนที่ดูแผนที่
เนี่ยเมื่อกี้เรามาคมแล้วเนาะ เนี่ยเรามานี่
เครื่องนอน ก็หมดแล้วเดี๋ย
เออ
เอาไปชั้นอื่นเลยทั้งนั้น เพราะเราเจอโต๊ะอาหารอุปกรณ์ครัวผ้าใช่ไหมเครื่องนอนพรม
ตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนเนี่ย ชั้นจี มันมีแค่สองชั้น
แล้วเรา ห้องน้ำเราห้องน้ำเมื่อกี้ใช่ไหม ห้องน้ำเมื่อกี้ไงเออห้องน้ำเมื่อกี้แล้วพรม
หมดแล้ว เพราะเราอยู่ชั้นจีตอนแรกเราอยู่ชั้นหนึ่งแล้วเราลงมาชั้นจีใช่ไหมล่ะ
อืม
มันหมดแล้วมันมีแค่สองชั้นนี่แหละ
ไปดิ
เราเดินกันรวดเร็วมาก
ตรงแก้วเมื่อกี้อยู่ไหน
เดินไปอีกมั้ง
บ้าเราไม่ได้เดินมาโคมไฟ
เดินผ่านเฉย
เราไม่ได้เดินผ่านไฟเลยเมื่อกี้
ผ่านดิก็กูพูดอยู่
ไม่ผ่าน ก็พูดปุ๊บแล้วก็เลี้ยวไปนู่นไอ้สัตว์
เออแต่เราต้องเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เราไปไหน เราไม่ได้
ต้องกลับไปหาแก้ว มาโดนไฟอีกแล้วไอ้เหี้ยเดินมาเนี่ยไอ้สัตว์
อบอุ่นนะไฟนะ
ดูนวลนวล
นี่เราก็เก้าเหรอ
ไม่อันนี้179
ต้นไม้เราก็เก้า
เออ
แรงกว่าต้นไม้จริง
นั่งก่อนเพื่อน
โอ้ย เหนื่อย
มันใช้เวลาเลยมาเท่าไหร่
เรามาตั้งแต่กี่โมงอะ
เรามาถึงประมาณบ่าย 2เป๊ะ
โอ้ชั่วโมงกว่าเองเดินแป๊บเดียว
อะไรนะ
ไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายอะไรมีคนอะไร
ไม่มีคน
ไม่มีคนแล้วไปถ่ายรูปอะไร
เออไปถ่ายรูปกัน
คือยังไงถ่ายเนี่ยเหรอแบบลึกๆดิบๆเงี้ยนะ
เอาจะเอารถเข็นไปทำไมขอถ่ายรูปหน่อย มาอันนี้มันก็ยังมีของก็จริงนะมึง
ก็มีเรื่อยๆ
แหม มา เราถ่ายกันนั้นก่อนไปถ่าย โทรศัพท์
เดี๋ยวมันแขวนได้ไหมล่ะไอ้เหี้ยรถอะ วาย โง่เนี่ย เรื่องโง่ๆฉลาดนะ
ไปเอาของเร็วๆ
นี่ล่ะ
แถวที่33
เชิญเชิญครับเชิญ
พี่คือรถ
เชิญครับ
33ปลอดภัยไหม
ใส่หมวกกันน็อกด้วยสบายจัง รถคันเล็กอ่ะเอารถคันใหม่เลย
มีคันใหญ่กว่านี้ไหม มีคันใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ไปค่ะสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่เดินมาบอกว่าอ๋อห้ามนั่งนะครับ
เขานั่งกันเต็มไปหมดช่องไหนซอยไหนนะแถวไหน
33
ไปไกล
ไปค่ะ
มันก็ยังของก็ต้องกระแทกมาอีกเนาะเผื่อเนาะตอนกลับไง
ส่งท้ายซะหน่อย
เผื่อ ต่อ เลย มึงไปทางเชลเนาะ
มึงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเคล้งหมดเลยนะ
มึงกูว่าหนากูก็ต้องตั้งหลักก่อนว่า
กูร้องนะ จริงๆวันนี้เป็นวันเสาร์นะก็คน ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวไปใส่อะไรวะ
เอาใส่แบบวางดอกไม้อะไรเงี้ย
อ๋อใส่วายใส่วาย
ใส่ดอกไม้
ก็สำหรับใครที่จะมา ก็มากูไม่มาละไอ้เหี้ย เหนื่อยชิบหาย หิวแล้วเนี่ยเหี้ยตั้งแต่เช้าไม่ได้แดกเหี้ยเลย
ไปดูต่อ
แล้ว food court ขนาดแม่งแพงจัดเลยนะ
เห็นไหมมันออกมาหลอกล่อตรงข้างหน้ากูต้องได้อีก
ไม่จริงๆมันก็ไม่ได้ก็ได้แล้วแต่มึงอะมันอยู่ที่มึงนี่แหละมันอยู่ที่ใครหรอก มีอีกเหรอมึงยังไปอีกเหรอมึงยังจะขยือไปอีกเหรอ มึงยังจะขยือไปข้างหน้าเผื่อมีอะไรอีกเหรอ
เออ
กูว่าไม่ใช่เป็นของที่เขามาล่อหรอกมึงอะไร มึงสรรหาเอง
เผื่อมีอะไรอีก
เนี่ยกล่อง70 บาทนะกล่องเล็กใช่ไหม
มึงก็สรรหาไง เอ๊ะอะไร29 บาท
<laughs> ไอสัตว์เพิ่งด่ากูมาแมปเมื่อกี้อีกเหี้ยแล้วปล่อยกูเซอร์เลยนะ ปล่อยกูมิวมิวมิวเลยนะ สัตว์กูต้องกระตอดไปเองอีกเหี้ย
แต่พอฝา29
กูก็ต้องกระตอดไปหามัน เฮ้ยมันก็ลึกอยู่นะแบบเนี้ย ลึกใช้ได้อยู่นะ
10 บาท
ไม่ใช่70 บาทอันนี้120เดี๋ยว
มี120
บวกฝาก็เป็น150
ใส่ข้าวสารได้นั่นนะ
เออใช่เอาไปใส่ข้าวสารเอาไหม
เอ อ พูดดีเลย
ใส่ข้าวสารอะ ไม่แพงนะ120แต่ได้2 กระสอบก็ กลับไปละ เดี๋ยวรอบหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือจะไปที่ไหน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
บ๊ายบาย ไปพบกันที่
ที่ไหนมึงจะไปไหนอีกอีเหี้ย แล้วพบกันใหม่ วันไหนก็ไม่รู้
แล้วพบกันใหม่อีกครึ่งชั่วโมง
โอ้โห ไอสัตว์เด้อ
A few moments later.
ย้ายมาโต๊ะนี้ ย้ายมาโต๊ะนี้ คนลา
ลา
อ่า
อ๋อ
มีกระเทียมผัดเนยด้วยเขาเอากระเทียมมากินกันอะไร
ก็ เอาลาดิเฮีย
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้เวลา 18:30 น.แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า
พบกันไหม
พบกันใหม่วันคลิปหน้าคือวันพรุ่งนี้
อืม
บ๊ายบาย